นักท่องเที่ยว
หากเราได้โครงการเรือดำน้ำแล้ว
ที่เข้ามาแล้วไปเดี๋ยวเราอาจจะ ช่วยกันเก็บไป
กองทัพเรือยังมีความจำเป็นต้องมีเรือผิวน้ำ
นะครับหรือว่าเป็นภาพที่ ดีนะครับ
ทำไมถึงต้องมีเรือผิวน้ำ ตามที่ทุกท่านทราบว่าเรารับผิดชอบทะเลซึ่งไกลถึง200 ไมล์จากชายฝั่ง เรือเล็กเนี่ยมันไปไม่ได้ คลื่นลมมันแรงเราจำเป็นต้องมีเรือรบขนาดใหญ่แล้วเรามีไว้เพื่ออะไรเพื่อไปวิ่งให้บอก รอบบ้านเราว่ารั้วของฉันอยู่ตรงนี้ นะครับทุกวันเราต้องเอาเรือออกไปวิ่งลาดตระเวนเพื่อให้รอบบ้านรู้ว่ารั้วของประเทศไทยอยู่ตรงนี้ นะครับเมื่อเราได้เรือแล้วได้เครื่องบินแล้ว เราจะบริหารงบประมาณที่รัฐบาล ให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับงบประมาณกองทัพเรือก็ยังคงเท่าเดิม เราก็จะบริหารให้ได้นะครับเราจะอยู่อย่างประหยัดแล้วทำทุกอย่างให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดเพื่อตอบโจทย์ว่าเราจะรักษาอธิปไตยของชาติทางทะเลและพร้อมที่จะรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลครับที่แล้วในยุคที่ผมเป็นผบ.ปี1ปีเนี่ยยังคงใช้เล่มเดิมได้อยู่
เราต้อง
ก็คงเป็นหน้าที่ของกองทัพเรือในปีต่อๆไปที่จะทบทวน นะครับปีนี้เราทบทวนแล้วออกมาเป็นการปรับโครงสร้างกองทัพเรือแล้วซึ่งใกล้จะอนุมัติแล้วการปรับโครงสร้างนั้นจะยาวไปถึงปี 80 นะครับ
อันนี้คือมีการเพิ่มเติมเรือฟริเกต ยังเป็นการคงเรือฟริเกต8ลำตามแผน
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ถูกต้องครับแล้วเราก็จะดูประเทศรอบบ้านเราซึ่งเราเคยคิดว่าเขาจะมีกำลังอะไรแต่ประเทศรอบบ้านเราตอนนี้ก็มีภัยคุกคามในตัวประเทศเขาเอง เราก็จะอาจจะยืดโครงการที่จะจำเป็นต้อง ไปห่วงประเทศรอบบ้านแล้วก็นำมาเสริมสร้างกำลังเรือและเครื่องบินให้กองทัพเรือครับ